สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีครับผม กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม ครับ ได้หมี่กะทิมาครับ หมี่กะทิ มีกะทิผสมใส่กับไอ้ผัดหมี่ครับ ใส่กันเลย ข้าวเที่ยงครับ ได้พริกมานำ พริกมันยังมีกะทิ พริกเผาครับ พริกไอ้มะขั่วนะ สมง ถั่วงอก อันนี้ หอม หอมหน่อยกว่านี้ครับผม นี่หน้าตาเป็นจั่งซี้แหละครับ มากินนำกัน ข้าวเที่ยงครับ กินมันก่อน ครับผม มา ขออนุญาตกินครับผม ขออนุญาตกินก่อนเด้อ ข้าวเที่ยงครับ มีกะทิผสมผัดหมี่ครับ ขออนุญาตครับผม